12 สิงหาคมพรหาราชินี พระพันปีหลวงองค์ของแม่ศรีแผ่นดิน เฉลิมพระชนมพรรษามหาราชินี ขออาภิวาทศรีราชินีพันปีหลวง เฉลิมพระชนมพรรษามหาฤกษ์พระองค์แม่ของแผ่นดินไทยทุกคน ขอทรงพระกระสินสุขอาธิราช ขอพระองค์ทรงพระเจริญเกษมสุข ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ช่องชาดา Channel 2023 และบริษัทในเครื่อง